สวัสดีครับอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile อีกแล้ว ในวันนี้ Battle Pass ซีซั่นที่ สิบ มาแล้วคุณผู้ชม
Wow!
เราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ไป อะไรเนี่ย Makarov โอ้โห skin อาร์ พี ดี มาล่า ลูกซองใหม่ เมส อะไร จี เค เอส <laughs> อะไรเอา เอาไรเดอร์เหรอ โอ้ skin <laughs> อันนี้แปลกๆไง โอเค มาในทีมของอะไร เดอะฮันคุณผู้ชม ผู้ล่าว่ะ <laughs> ก็เท่ดีนะ อ๋อฮะ มีสี่ตัวละครเหมือนเดิม ก็มี Outrider Makarov มาล่า แล้วก็เมส skin ปืน เอ็กซ์ พี อาร์ นี่ <laughs> ผมไม่ ไม่ค่อยได้เห็น skin ของปืนนี้เท่าไหร่ แสดงว่าปืนนี้มันดีขึ้นเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> นี่เลย ไฮไลท์น่าอยู่ตรงนี้ลูกซองใหม่ คุณผู้ชม อือฮึ ก็โอเค ของก็ ตัวละครสี่ตัวเหมือนเดิมคุณผู้ชม แล้วก็อะไรเนี่ย skin ปืน อันนี้ปืนอะไร อันนี้ปืน แอล เอ็น เค คุณผู้ชม ปืนนี้ของ เอ่อ แอล เอ็น เค สองสี่ แล้วก็มีพวกเหมือนเดิมคุณผู้ชมชาม แล้วก็ตัวละครใหม่ๆ อย่างนี้ก็เมส ก็เท่นะ <laughs> เท่ดีอ่ะคุณผู้ชม แต่ผมบอกเลยว่า Battle Pass ซีซั่นนี้ผมไม่เติมนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ใช่หรอกว่าผมไม่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> ผมจะรอเติมลองไปดูซีซั่นสิบเอ็ด ดูซิว่าจะมีอะไรตัวละครใหม่ๆที่ไอ้นี่กว่านี้ <laughs> โอเค ก็มีเท่านี้เรามาดูที่สายฟรีดีกว่า วันนี้ผมจะเป็นสายฟรีแล้วกันคุณผู้ชม <laughs> เรามาดูของสายฟรีดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็จะได้เป็นอะไร skin <laughs> skin ของอะไรนะในใน Battle Royale อ่ะ พวกค้าต่างๆ แล้วก็ได้เครดิต skin ปืน อ่าฮะ มีอะไรเปลี่ยนไปไหมอ๋อ นี่ ได้ Operator Skill คุณผู้ชม Equalizer ปืนคู่ Akimbo นี่เอง โอ้โห เท่ดีอะรอมานานแล้วเหมือนกัน <laughs> แล้วก็อะไร อะไรนี่ นี่คุณผู้ชม ปืนลูกซองใหม่อ่ะอ่าชื่ออะไรเนี่ย Echo เหรอ Echo <laughs> อ่านแล้ว Echo อะไรคุณผู้ชม เท่นะ แต่ไม่รู้ว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไง แต่ผมว่ามันน่าจะแรงอ่ะ ผมเคยดูในคลิปของเอ่อพวกต่างประเทศอ่ะ เขาใช้ปืนนี้เล่นอ่ะ ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ อืม ใช้ได้เลยในระยะประชิดนี่คือแบบแรงอ่ะ <laughs> บอกได้แค่นี้แหละคุณผู้ชม แล้วก็สายฟรีก็ อ่ะ ได้ตัวตัวรูปภาพมา แล้วก็เงินเหมือนเดิม skin ปืน ไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม สายฟรีก็ผมเห็นอยู่หลักๆมีสองอัน เดี๋ยวพอผมเก็บเลเวลถึงแล้วผมจะมารีวิวให้ดู นั่นก็คือตัวนี้ นี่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  Operator Skill Equalizer กับตัวอ่านี่เลย ปืนลูกซองใหม่ Echo ถ้าผมเก็บเลเวลถึงแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูอย่างแน่นอน แต่ในวันนี้ประเด็นหลักๆมันไม่ใช่ Battle Pass Season สิบไงคุณผู้ชม มันคือ ผมจะมาบอกว่าผมเจอปืนไม่ได้เจอหรอกมันเป็นปืนเก่าแล้วแหละ <laughs> มีตั้งแต่เซิร์ฟแรกๆเลย <laughs> คือปืนเนี้ยเป็นปืนสาย เอ อาร์ ที่โคตรดีเลยคุณผู้ชมแบบโคตรจะดีอ่ะ แต่คนเล่นนะไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ <laughs> คือเล่นน้อยมาก คือสักสิบแมตช์จะเล่นสักสองแมตช์อย่างเงี้ย หรือบางทีก็อาจจะไม่เจอเลย <laughs> ซึ่งปืนนั้นก็คือปืน เอ็ม สิบหก คุณผู้ชม ใช่ เอ็ม สิบหก <laughs> ซึ่งเหตุผลหลักๆที่คนไม่ค่อยนิยมเล่นปืนนี้น่าจะเป็นเพราะว่าปืนเนี้ยเป็นปืนสาย burst คุณผู้ชมก็คือยิงเป็นชุด ไม่ไม่ใช่แบบ full auto เหมือนแบบพวกปืน เอช บี อาร์ เอ สาม หรือ ดี อาร์ เอช อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ไง คนก็เลยเล่นน้อย เพราะมันเล่นยากนะคุณผู้ชม <laughs> เล่นยากพอสมควรแหละ ถ้าใครยังไม่ชินแหละมันจะเล่นยากมาก แต่ก็ถ้าแบบลองเอาไปฝึกเล่นจริงๆอ่ะ ผมว่ามันก็แบบเทียบเคียงกับพวก เอส วี อาร์ เอ สาม หรือแบบ เค เอ็น เอ็น นี้ได้เลยนะ ดี อาร์ เอช อย่างเงี้ย ใช่ มันไม่แพ้กันเลย แต่แค่แบบมันยิงเป็นชุดแค่นั้นเอง อ่ะวันนี้ผมจะไปเล่น gameplay ให้ดูแต่ก่อนที่จะไปดู gameplay เนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้แต่งแล้วก็ perk ที่ใช้ร่วมกับปืน เอ็ม สิบหก โอเคไปดูกันเลย โอเคอุปกรณ์ที่ใช้แต่งก็ มีประมาณนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูแล้วก็นำไปใช้ได้เลย ก็ ไม่มีอะไรมากอันนี้ผมก็จะเน้นความแม่นยำความเร็วการเคลื่อนที่ระยะยิงอะไรเงี้ย ผมจะเน้นพวกนี้ถ้าเป็นปืน เอ็ม สิบหก นะนี่ขนาด เอ่อยังเลเวลไม่เต็มนะคุณผู้ชมผมบอกเลยแค่อุปกรณ์แค่เนี้ยลองไปดูใน gameplay เองว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ผมบอกได้แค่นี้เลยคุณผู้ชม โอเค perk ก็ตัวสีแดงผมจะใช้เป็น เอ่อยกปืนไว ตัวนี้เลยยกปืนไว แล้วก็ สีเขียวผมใช้เป็น Quick Fix ก็คือดูดเลือด เพราะว่าผมเป็นสายวิ่งบู๊เวลาฆ่าศัตรูได้หนึ่ง หนึ่งตัวแล้วเนี่ย อีกอีกตัวหนึ่งมาเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะว่าเราฆ่าตัวแรกใช่ไหมถึงเราจะเสียเลือดไปพอเราฆ่าตัวแรกได้เลือดเราจะเด้งขึ้นมา พร้อมสู้กับตัวถัดไปได้เลย ดีมากๆสำหรับสายบุกผมแนะนำนะ perk นี้ถ้าใครแบบวิ่งบู๊มากๆเนี่ย perk เนี้ยใช้เลย ดีมาก แล้วก็สีฟ้าเหมือนเดิมสายบู๊อย่างผม Dead Silence <laughs> ไม่ใช้ตัวอื่นแน่นอนถ้าเป็นสายบู๊อะผมอะ <laughs> Dead Silence อย่างเดียว แล้วก็ แค่นี้คุณผู้ชมโอเคเราไปดู gameplay เลยดีกว่าว่าปืนเนี่ยมัน โอ พี ขนาดไหนแล้วจะหาว่าผมโม้ <laughs> ไม่พูดมากแล้วไปดูกันเลย
Capture the objectives. Enemy taking C. We're capturing Alpha. Enemy has Charlie. Enemy taking B.
Enemy contact.
Capturing A. We lost the lead. A. Enemy U A V spotted. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound. It's too close. Fight harder. Losing Charlie. Losing Bravo.
Back up.
Capturing Alpha. We've taken the lead.
Reloading. Contact with enemy.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is st
<laughs> Yeah, boy.
standing by. Hunter killer drone on standby. Losing A.
Targets in sight.
They're hurting. Keep fighting.
Cover me. Reloading.
Losing Bravo. Nice work. Get ready for the next round. Capture the objectives.
Frag out!
We're capturing C. Enemy taking A. We captured C. Enemy has A. We're capturing A. We've taken the lead.
Contact with enemy. Grenade out.
Oh, come on.
I'm down! Need backup!
Enemy taking Bravo. Hostile hunter killer drone inbound. Stealth chopper inbound.
Cover me. Reloading.
Losing Bravo. Ready for deployment. Losing C. U A V online. We lost Charlie. Losing B. Hunter killer drone ready for deployment.
Enemy in sight.
Killer drone deployed.
I'm hurt.
We're almost there. Keep it up.
I'm hurt. Reloading.
Stealth chopper on standby. Capturing C. We captured Charlie. Friendly stealth chopper inbound. Keep on them. We're winning this one.
Target's in sight. Changing mag. Contact with enemy.
We lost the lead.
Enemy in sight.
We tied for the lead. We lost the lead.
Close. Fight harder. Tied for the lead. We've taken the lead.
Reloading, cover me! Kick.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Contact with enemy. Changing mag. I'm down, need backup.
Gay!
Cover me.
Everybody shake it, baby. Recon standing by.
Reloading. Cover me. I'm hurt!
Hunter-killer drone on standby.
Enemy in sight.
U A V online.
I'm down!
Hunter killer drone.
Targets in sight. Reloading! Enemy in sight.
Everybody shake it, baby.
Nice.
เฮ้ยเป็นไงล่ะ ดีพะล่ะปืนเนี้ยผมบอกเลยสุดยอดจริงๆ นี่นี่ขนาดเลเวลปืนไม่เต็มนะคุณผู้ชมของแต่งก็ยังไม่ครบด้วย <laughs> ผมแต่งเท่าที่ผมมีอยู่นั่นแหละ นี่คือแบบเอาไปลงแรงนะยังคิวไปยี่สิบกว่าคิวเลยคุณผู้ชมอืม เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันดีขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจ ลองเอาไปเล่นได้เลยลองเอาไปฝึกเล่นดูคุณผู้ชมไม่ว่ามือใหม่มือเก่าอะไรเงี้ยลองเอาไปฝึกเล่นดูถ้าลองเอาไปฝึกเล่นแล้วลงอ่าเอาไปลงพวกแมตช์แบบอะไรลงลงลงแรงอะไรเงี้ย แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยคอมเมนต์มาบอกผมบ้างนะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดแบบผมหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าปืนเนี่ยมันดีจริงๆผมไม่อยากให้ปืนเนี่ยมันมัน มันเป็นแค่อากาศอะ <laughs> อยากให้มีคนเล่นเยอะขึ้นเหมือนกันปืนเนี้ย ไม่ใช่คลิปนี้ออกไปแล้วปืนปืนนี้มีคนเล่นเยอะก็ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ผมซวยละ โอ้ย โอเค ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผม ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม